อะไรนะพร้อมนะทุกคน อ๋อเดี๋ยวพี่ครับอนุญาต เอาเสียงลงให้หน่อยครับ พี่นุ่นแป๊บนึงนะ มองนะเนี่ยมอง
พี่นุ่นใส่กางเกงยังไงให้แพงมาก
สวยปะสวยปะ bearbeary เขาสวยไง
จ้า
ใครใส่ก็สวย เออ
โอเค
เรียบร้อยครับพี่นุ่น
5 4 3 2
อ่ะพี่นุ่น
พี่นุ่นมาร่วมงานวันนี้ครับ
ร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้มีการแบบเปิดช็อปครั้งแรกนะคะของ bearbeary นะคะ
ไปเลยได้ไหม
ก็คือจริงๆก็เพิ่งจะรู้จักแบรนด์นี้ไม่นาน แต่ว่า สิ่งที่สะดุดเราเนี่ยมันคือแบบชื่อแบรนด์คือ bearbeary คืออะไรนะ คือมันแบบเหมือนที่สัมภาษณ์เมื่อกี้นี้เลยคือแบบหมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบคือเขาก็ทำโลโก้อะไรเงี้ยแบบ ดูแพงอ่ะ แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าสไตล์ของเกงยีนเขาก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะและจริงเหมาะกับคนตัวเล็กๆ เพราะว่าไซส์พี่บางทีพี่แบบไปซื้อกางเกงทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วขามันค่อนข้างยาว เราก็ต้องไปตัดอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องตัดเองอะไรเงี้ยค่ะริมไม่ต้องเย็บละก็คือแบบปล่อยลุยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างบาง
อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ
อย่างบางคนใส่กางเกงยีนแต่กังวลว่าแบบมันหนามันใส่ไม่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่
คืออันนี้อาจจะต้องแบบแล้วแต่คนที่จะเลือกชอบเลือกใส่ด้วยอะค่ะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยก็คือจะไม่ได้ยืดมากแต่ทรงเขาก็จะเป็นแบบ ใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแบบว่าแนวๆหน่อยแต่ก็จะมีรุ่นที่เป็นแบบสแปนเด็กหน่อยที่มันแบบยืดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนช่วยกระชับสัดส่วนเราด้วยทำให้เราแบบดูไม่อ้วนอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยได้หลายอย่าง
เห็นว่าต้องเดินแบบด้วย
ความรู้สึกเมื่อกี้ที่เดินแบบเป็นไงบ้างคะ
คือดีที่ให้เดินอยู่คนเดียว <laughs> คนอื่นหยุดนิ่งแล้วเพราะว่าให้เราไปเทียบความสูงกับเขาคงไม่ได้นะคะก็โอเคค่ะก็คือเดินแป๊บเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็พี่เขาก็จะไม่ได้มาซ้อมที่จริงก็มีให้ดูว่าตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็แบบมันจะมีช็อตแบบเปิดกระดุมนิดนึงจะเปิดได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแต่ก็โอเคค่ะ
อย่างพี่นุ่นตื่นเต้นหรือกดดันอะไรไหมครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยจะไปแนวนี้เท่าไหร่เดินแบบอะไรเงี้ย
คือทุกครั้งที่ออกงานอะเนาะทุกครั้งแหละไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตื่นเต้นตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้เราก็แบบไม่ค่อยได้ออกงานมากเท่าไรอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แต่ก็เดินได้ดีอยู่นะพี่นุ่นเมื่อกี้
<chuckles> ไซซ์มินินั่นแหละ <chuckles> ค่ะ
พี่นุ่นฝากหน่อยนะ
ฝากกับ
ค่ะก็ฝากแบรนด์คนไทยนะคะแบรนด์ไทย bearbeary นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์ของคนไทยด้วยผู้หญิงไทยที่แบบรูปร่างแบบกระทัดรัดอย่างเงี้ยค่ะลองนะคะแล้วจะติดใจค่ะฝากด้วยค่ะ
พี่นุ่นละครหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะละครใกล้จะ on air แล้ว week หน้าแล้ว
เก่งนะเราเนี่ย <laughs> ค่ะ วันที่ 17 นี้นะคะ วันพุธหน้านี้ก็จะออกอากาศแล้วนะคะสำหรับเข็มซ่อนปลายตื่นเต้นค่ะ มันเหมือนแบบจากกระเช้าสีดามาก็แบบมาเรื่องนี้อะไรเงี้ย คือจะบอกเลยว่าไม่เหลือเค้าโครงของคุณน้ำพิงเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ถึงแม้ว่าจะมีศักดิ์ศรีเป็นเมียหลวงเหมือนกัน
เออ
ค่ะ ก็คือก็จะแตกต่างกันแล้วก็ คุณเยาวยอดเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมีแผลในใจแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาดูกันว่าแผลที่มันมีเยอะของเขาเนี่ยมันจะ ได้เยียวยาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
น้ำตาท่วมจอแน่นอนใช่ไหม
ดราม่าหนัก
ดราม่าหนักหนักมากๆหนักมากๆเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า หนักอะไม่รู้จะบอกว่าหนักยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็พยายามเต็มที่แล้วก็ ตัวนุ่นเองนุ่นก็อยู่กับ ตัวละครตัวนี้มา เกือบๆ1ปีแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างแบบเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
teaser ทุกตัวคือแซ่บ พร้อมมาฟาดพร้อมมาแซ่บอีกแล้ว
เราเป็นคนไม่ชอบทำใครก่อนก็ต้องรอดูว่าเขามาทำอะไรให้เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ย เออแต่ทีมพี่นุ่นก็เยอะอยู่นะทีมเยาวยอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ <chuckles> ก็ทีมเยาวยอดนี่ก็จะมีตั้งแต่พ่อ
อืม
มีเอาในเรื่องก่อนนะมีพ่อมีพี่มีผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
เราเป็นทีมกันค่ะ
เออ <chuckles> หาทีมหาพวกก่อน
ใช่ๆ
เออ
ละครออนนี้จะต้องแบบว่ามีทีมใครทีมมันเลยเนาะพี่นุ่น
จริงๆอยากให้อยู่ทุกทีมเลยนุ่นน่ะอยู่ทีมผู้จัด
เออที่ผู้จัด
ทีมพี่เจี๊ยบเพราะว่าคือพี่เจี๊ยบเขาก็ทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยรวมๆก็น่าจะเกือบ3ปีอะ
อืมอืม
ค่ะกว่าจะได้เริ่มเปิดกล้องกว่าจะถ่ายกว่าจะเสร็จจนแบบจะมีโอกาสได้ออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาควบคุมทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ห้องตรงห้องตัดภาพทุกอย่าง
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะเข็มซ่อนปลายค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกที่แบบหวนกลับมาช่องเจ็ดด้วยเนาะพี่นุ่นใช่ไหม
เรื่องที่2 ค่ะใช่แต่ก็ห่างไปหลายปี
เรื่องที่สอง ห่างกี่ปีฮะพี่นุ่น
อืมอืม
ปี
จากกันนะเนาะเพลิงเออ
3 เพิ่งกี่ปีนะ 3ประมาณ3ปีอะค่ะ
ประมาณสามได้ เออ
ทำไมจะต้องแบบว่าเป็นแบบว่า feel ที่ดราม่าตลอดเลยคะพี่นุ่นคะบทบาทที่เราได้รับ
คือจริงจริงสบายๆก็มีนะคะอย่างคู่รักนักข่าวอะตอนนั้นที่เล่นกับพี่แอนดริวอะไรงี้เป็นนักข่าวอันนั้นก็สนุกแต่อาจจะแบบ แล้วแต่ละครที่เขาติดต่อมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะพอดีค่ะ
อืม
ละครใสๆ
ใส่ก็รับได้
ค่ะ
ยังมีบทไหนที่อยากเล่นบ้างไหมคะพี่นุ่น
มีหมดเลยค่ะแต่ตอบไม่ได้ว่าจะต้องเป็นเฉพาะบทไหนเพราะว่าจริงๆละครมันคือด้วยแบบ อายุเราที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปคือบทตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณที่แบบทุกๆคนยังเปิดรับที่แบบว่าเออเราอายุแบบ24อย่างเงี้ย <laughs> ยังแบบมีโอกาสได้ทำงานในหลายๆแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ก็มีเพจหนึ่งที่แบบว่าชมว่าวงการละครไทยเปลี่ยนไปแล้วว่าแบบมีนางเอกที่อายุแบบ30ปลายๆอะไรเงี้ยพี่ <laughs> แบบมีพี่นุ่นมีพี่แอมมีอะไรเงี้ย
ยังครองหน้าจอ
คือก็ขอบคุณนะคะที่ยังให้โอกาสแล้วก็ยังมอบพื้นที่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวนุ่นเองคือนุ่นก็ยังรักในการ ในการเล่นละครในอาชีพนักแสดงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะรับบทแบบไหนจะหนักจะเบาอะไรเงี้ยคือนุ่นก็เต็มที่อะค่ะก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบด้วยเหมือนกันค่ะ
พอละครจบก็คือวางแผนเที่ยวอีกแล้ว
ยัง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 
คุณโปรทริปเที่ยวไว้รัวๆเลยเหรอ
อันนี้คือโปรยเพื่อนเผื่อจะมีใครแบบร่
ร่วมทริปเหรอหาพวก
วมทริปด้วยใช่ค่ะ
รอบนี้จะไปไหนดีคะพี่นุ่นที่ดูไว้
เพิ่งกลับมาเองเจ็บหนักเหมือนกันอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ แต่ก็จะปลายปีอีกแล้ว
ค่ะ
ทำงานเก็บเงินแล้วไปต่อ
นะ
แต่ปลายปีก็น่าจะเที่ยวเมืองไทยแหละค่ะเมืองไทยมีที่เที่ยวสวยๆเยอะเดี๋ยวไปปลายปีเราไปเที่ยวเกาะล้านนะคะมีที่พักน่ารักๆอยู่นะคะ
คือ
ธุรกิจใหม่
โปรโมทเหรออ๋อธุรกิจอ๋อ
ธุรกิจใหม่
เมาได้
อ่าคุณแม่
คะ ยังไม่เรียบร้อยเลยปลายปีค่ะปลายปี
เป็นยังไง
เป็นรีสอร์ทเหรอคะ
ค่ะ ที่พักเล็กๆดีกว่าไม่ได้เรียกว่า resort นะคะ
ทำไมถึงตัดสินใจทำตรงนี้คะเราชอบหรือ
เออ ลองทำรีสอร์ทเลย
เที่ยวอยู่แล้วหรือเปล่า
เคยไปที่เกาะล้านคือชอบตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อ่า
คือชอบที่นั่นมากชอบ mood and tone ที่นั่นชอบคนที่นั่นชอบพื้นที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า
อันนี้เป็น
ก็มีโอกาส
ธุรกิจที่นุ่นทำคนเดียวใช่ไหมฮะ
คนเดียวเลยหรือว่า
ไมๆๆทำกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
กับ่เพื่อน
รอติดตามนะคะ
จะได้ จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ยังไงคะ
ปลายปีนี้แหละค่ะ ก็พยายามจะให้จบให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้อง มันก็ยากค่ะเพราะว่าการก่อสร้างมันก็ใช้เวลาค่ะ
โอ้ลงทุนเยอะอยู่นะ
อันนี้มัน อันนี้มันบานปลายมาตั้งแต่แบบ เปิดตั้งแต่ก่อนโควิดไหมพี่นุ่นหรือว่า
ไม่ใช่ๆ
เพิ่งจะมาทำเหรอฮะ
<chuckles> ก็คุยกันมาสักพักค่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าติดเพราะโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆอะค่ะ
แอบเตรียมใจกับสถานการณ์ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวแบบพอ
ต้องเตรียมคือจริงๆนุ่นว่าทุกคนผ่านในเรื่องของสถานการณ์โควิดมาเยอะเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะนุ่นหรอกทุกคนก็ต้องแบบเหมือนเตรียมการเตรียมใจเตรียมทุกอย่างเลยอะค่ะ ก็เตรียมค่ะอย่างละครเองอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือแบบนานมากกว่าจะปิดกล้องเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีแบบอย่างกระเช้าสีดา ปิดไม่ได้ก็ต้องต่อไปอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็นุ่นว่าทุกคนน่าจะเริ่มทำความรู้จักแล้วก็ชินอยู่กับมันให้ได้แล้วเนี่ยค่ะ
ปรับตัว
อย่างพี่นุ่นแบบเป็นเจ้าแม่โปรเจกต์มากเพราะแต่ละปีก็จะมีแบบธุรกิจใหม่มา
ใช่
ใหม่
ตลอด
สนุกไงอยากเป็นแม่ค้าด้วยไงเป็นนักแสดงด้วยเป็นแม่ค้าด้วย
เออ
มีเหนื่อยบ้างไหมพี่นุ่นแบบว่า ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยก็แค่รู้สึกว่าแบบ
เออ
เออชีวิตเราผ่านมาแบบมันก็สักพักนานแล้วเนาะแต่ว่าเรายังเหมือนเรายังไม่ได้ทำอะไรอีกหลายอย่างเยอะมากๆค่ะ
ยังมีอะไรที่แบบปีหน้า
ยังสนุกกับชีวิต
อยากทำอีก
<chuckles>
ยังไปไหนแล้วยังแบบหา inspiration ในการจะทำอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเยอะ
ยังมีธุรกิจไหนที่พี่นุ่นอยากจะแบบอยากทำอีกไหมฮะ
เยอะแยะเลยแต่แบบต้องหาเงินด้วยไง
โอ้โห
หาเงินด้วย
เออต้องโหนะอ่ะ
ก็รอชมนะว่ามีอะไรอีก
ค่ะ
ค่ะโอเคเรียบร้อยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
บอก